ครับบอลยาวมาบิสโซลี่ดูดบอลลงได้สวยเอาครับบิสโซลี่ซ้ายหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่สามสิบเจ็ดกิเยเม่บิสโซลี่
โอ้โห คิดอะไรไม่ออกบอกบิสโซลี่ครับดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับเกี่ยวบอลลงครับแล้วดูครับครึ่งอยู่ครับแล้วตัดสินใจยิงด้วยซ้ายเต็มเต็มเลย
วางลูกนี้บิสโซลี่เกี่ยวติดบิสโซลี่แต่งแต่งแล้วยิง สองหนึ่ง
โอ้โห
ครับโอ้โหนาทีที่ห้าสิบห้า กิเยเม่บิสโซลี่กับประตูที่สองของเขาในเกมนี้
โอ้โหคาชของบิสโซลี่นี่เหนือจริงๆครับ
ดูอีกครั้งหนึ่ง แทบจะเท่ากันเลยนะครับ
ครับ ตัวสุดท้ายนี่ก็เป็น
และเลือกเลือกไหนไหลเข้ามาบิสโซลี่
โอ้โห
แฮตทริกครับโอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ได้ประตูจากกิโอเน่บิสโซลี่
โอ้อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับทางด้านของกิโอเม่บิสโซลี่ครับ นี่ครับโอ้โห จังหวะเปิดมาครับแล้วบอลกระเฉาะมาแต่ก็ยังยิงได้ครับตรงนั้นนี่ มีมาเซโลยาโลอยู่นะครับแต่ว่าถึงตัวช้าไปครับ ตรงนั้นเป็นวัฒนาภัยนุ่มนะครับ